เราไปโรงเรียน เราเขียนเราอ่าน เราต้องเดินผ่านโรงพยาบาลและวัด คุณแม่ไปตลาด สะอาดยิ่งนัก หนูหนูรู้จัก ชุมชนไหมเอ่ย สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและลูกๆอนุบาลสองทับหนึ่งที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูเปิ้ลในหน่วยการเรียนที่ สิบเอ็ด นะคะ เรารักชุมชนนะคะ เด็กๆจ๋า เด็กๆเข้าใจความหมายของคำว่าชุมชนไหมคะ ถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวครูเปิ้ลจะบอกนะคะคำว่าชุมชนหมายถึง บริเวณบริเวณหนึ่งที่มีสถานที่ต่างๆมีผู้คนมาอยู่รวมกันนะคะเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วคำว่าชุมชนภาษาอังกฤษก็คือ community นะคะ มีอักษรภาษาอังกฤษตัวอะไรบ้างนะคะก็มีตัว C O M M U N I T และ Y นะคะ อ่านว่า C community นะคะแปลว่าชุมชน และเด็กๆจ๋า มันมีคำศัพท์นะคะที่ขึ้นต้นด้วยตัว C ที่เด็กๆรู้จักมีตัวอะไรบ้างคะ เช่นตัวอะไรคะ C cat แปลว่าแมวนะคะ C cake แปลว่าขนมเค้กนะคะ C can กระป๋อง C color สี C cup แปลว่าถ้วยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะเรารักชุมชนก็มีสาระการเรียนรู้ทั้งหมด ห้าสาระด้วยกันก็คือ หนึ่ง บ้านเรือนเคียงกัน สอง สถานที่สำคัญในชุมชน สาม อาชีพในชุมชน สี่ สภาพปัญหาในชุมชน และ ห้า การปฏิบัติตนในชุมชน และในวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมที่จะให้เด็กๆทำด้วยนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์นะคะที่มีอักษรตัว C ขึ้นต้นแล้วว่ามีอะไรบ้าง ครูเปิ้ลอยากให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอ บอกคำศัพท์และความหมายของคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยตัว C นะคะมาให้คุณครูดูในไลน์นี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้ขอให้ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะและก็ขอให้ปลอดภัยในโรคโควิดของเรานะคะ วันนี้พบกันแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย